สำหรับคู่นี้นะครับแน่นอนเลยภาษีที่ดีกว่าก็ตกไปเป็นของจอร์เจียอย่างที่ไม่ต้องสงสัยกันเลย กราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกันแต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้างไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับในวันนี้ก็มีคู่จากทางยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด มาฝากกันเป็นรอบแปดทีมสุดท้าย มากันที่คู่แรกของเรากันเลยนะครับผม สเปนพบกับสวิตเซอร์แลนด์เตะกันในเวลาตีสอง ทั้งคู่นะครับก็เคยพบเจอกันมาสี่นัดผลของสี่นัดหลังสุดก็เป็นทางฝั่งของสเปนนะครับที่สามารถเอาชนะไปได้สามนัด แล้วก็ได้เสมอกันไปหนึ่งนัดซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็เป็นทางฝั่งของสเปนที่เอาชนะไปได้สามประตูต่อสองเมื่อปลายเดือนที่สามเมื่อปีสองพันยี่สิบสามที่ผ่านมา และมาต่อกันที่ฟอร์มห้านัดหลังสุดของทางสเปนกันก่อนเลยนะครับผมโดยห้านัดหลังสุด ชนะไปสองเสมอสามก็สามารถเอาชนะโรมาเนียศูนย์ต่อสามโครเอเชียหนึ่งต่อศูนย์ส่วนผลเสมอนะครับก็เสมอกับฝรั่งเศสไปศูนย์ต่อศูนย์เม็กซิโกหนึ่งต่อหนึ่งและนัดล่าสุดเลยเสมอกับทางยูเครนไปสองประตูต่อสอง และส่วนฟอร์มห้านัดหลังสุดของสวิตเซอร์แลนด์กันบ้างนะครับผม ชนะไปสองแพ้สามก็สามารถเอาชนะทีมอย่างอิสราเอลมาได้สองประตูต่อหนึ่งนอร์เวย์หนึ่งประตูต่อสองแล้วก็ได้แพ้ให้กับเยอรมันสามประตูต่อหนึ่งอิตาลีสองประตูต่อสามและนัดล่าสุดเลยแพ้ให้ฝรั่งเศสไปหนึ่งประตูต่อสี่ สำหรับคู่นี้นะครับทางสเปนมาจากกลุ่ม บี อยู่ในอันดับที่หนึ่งของกลุ่มโดยมีโครเอเชียและโรมาเนียที่ตกรอบไป และทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับมาจากกลุ่ม ดี อยู่ในอันดับที่สองของกลุ่ม แต่ก็สามารถรอดจากการตกรอบได้ด้วยลูกได้เสียที่ดีกว่าอิตาลีและนอร์เวย์ที่มีคะแนนเท่ากันหมด แน่นอนนะครับในฝั่งของคู่นี้ทางสเปนฟอร์มดูดีกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยทำให้คู่นี้นะครับผมขอให้ทางสเปนที่สามารถเอาชนะสวิตเซอร์แลนด์ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง และมากันที่คู่ที่สองของเรากันเลยนะครับผม จอร์เจียพบกับอิสราเอล เตะกันในเวลา ห้าทุ่ม สำหรับคู่นี้นะครับก็เคยพบเจอกันมา สาม นัด ก็เป็นทางฝั่งของจอร์เจียนะครับที่เอาชนะไปได้ หนึ่ง นัด และอีก สอง นัดเป็นทางฝั่งของอิสราเอล ซึ่งนัดล่าสุดนะครับที่เคยพบเจอกันก็เป็นในนัดปลายปี สองพันยี่สิบสอง เป็นนัดกระชับมิตรที่อิสราเอลสามารถเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อสอง มากันที่ฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของจอร์เจียกันก่อนเลย โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด เอาชนะไป สาม เสมอ สอง สามารถเอาชนะลัตเวียมาได้ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ไซปรัส สองประตูต่อศูนย์ โปรตุเกส สองประตูต่อศูนย์ แล้วก็ได้เสมอกับทางเบลเยียมไป สองประตูต่อสอง นะครับ และซึ่งนัดล่าสุดเลยก็ได้เสมอกับเนเธอร์แลนด์ไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ส่วนฟอร์ม ห้า นัดหลังสุดของอิสราเอลกันบ้างนะครับผม โดยฟอร์ม ห้า นัดหลังสุด ชนะไป หนึ่ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สาม ก็ได้แพ้ให้กับทางสวิตเซอร์แลนด์ สองประตูต่อหนึ่ง เบลเยียม ศูนย์ประตูต่อสอง และอังกฤษ สองประตูต่อศูนย์ แล้วก็ได้เสมอกับเยอรมันไป หนึ่งประตูต่อหนึ่ง และนัดล่าสุดเลยนะครับ สามารถเอาชนะเช็กมาได้ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สำหรับคู่นี้นะครับ จอร์เจียก็อยู่ในอันดับที่หนึ่งของกลุ่ม เอ ที่สามารถทิ้งเบลเยียมและเนเธอร์แลนด์ตกรอบมาได้ และทางอิสราเอลเองนะครับ ก็สามารถเบียดเยอรมันและเช็กเข้ารอบมาได้ตามอังกฤษด้วยอันดับที่สองของกลุ่ม สำหรับคู่นี้นะครับ แน่นอนเลยภาษีที่ดีกว่าก็ตกไปเป็นของจอร์เจียอย่างที่ไม่ต้องสงสัยกันเลย ด้วยฟอร์มปีนี้นะครับ จอร์เจียเนี่ยมาแรงมาก ผมก็ขอให้ทางจอร์เจียนะครับ ที่จะสามารถเอาชนะอิสราเอลมาได้ ด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ